นี่ก็ยิ่งสวยเออเพราะมันสีเขียวมันเยอะ เออ นวดให้หน่อย นวดดีๆ
พี่จวมมันตากินน้ำแข็ง
นวดตรงคอให้หน่อยคอตกหมอน จริงนวดให้หน่อย
แต่เมืองเลยนี่เรามา มาค่อนข้างบ่อยที่เนาะ
บ่อยอยู่ค่ะ
เดือนนี้
สองแล้วเนาะฮักกัน ตั้งแต่วันที่สอง
เออเมืองเลยใช่ไหม
งานนี้รอบหนึ่ง
ใช่
งานเดียว เรื่อย
งานเดียว
ปากชม
งานเดี่ยวอะไรลั่นฮักกันเลยพี่ได้มาอยู่
ไม่ใช่หมายถึง
วันไม่ฮักกันก่อนก่อนหน้าฮักกันก็เป็นปากชม
ก่อนหน้าฮักกันก็เป็น
อ๋อปากชม
ปากชมก่อนหน้าปากชมก็เป็นร้านตำลืม
อืม หวานอยู่ไหม
ปวดอยู่
ข้อตกหมอน
เจ้าแกล้งข่อย เอาหมอนออกจากหัวข่อยเห็นบ่
ไม่
พรุ่งนี้ก็จะกลับไปไหว้เวทีก่อนนะครับช่วงเช้าที่บ้าน เพราะเราบินสี่โมง แล้วก็จะพยายามกลับมาขอนแก่นเร็วสุดเพราะเรายังไม่ได้แพ็คกระเป๋าเลย
เกี่ยวอย่างกัน มันเกี่ยวอย่างกันเอา คอตกหัวลงมาก็ตากแดด
จะมีเอเย่นไปด้วยนะครับเอเย่นจะไปถ่ายรูปสวยๆให้ทุกท่าน ได้ดูแล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ ถ่ายรูปแล้วก็ไป ไลฟ์สดบ้างแต่ส่วนมากก็จะไลฟ์กันเอง มันบวมไหมเหมือนหรือว่ามันเป็นที่พี่ไปนวดวันที่อยู่เบิร์กพอยต์อ่ะ
หนูว่าน่าจะใช่
เพราะว่าจากวันนั้นมาก็เริ่มแบบ
เริ่มเริ่มเคล็ดใช่ไหม
เริ่มเวียนหัวเริ่มเนี่ย เวียนหัวไหมเนี่ย
หนูเหรอ
อืมจะอ้วกไหม เทศกาลจีจี
ไม่ วินอยู่เวลาลุกนางลุกนางดูดูเหมือนที่หนูบอกหนูหายใจไม่ไม่ทัน เวลาหนูลุกนั่งลุกนั่งอย่างอย่างวันเนี้ยวันเนี้ยคือแบบ
อืม มันหอด
ลุกนั่งลุกนั่งหนูหายใจไม่ทัน
ลุกนั่งคักอีหลีดิมึง
วันนี้คือแบบ
โอ้เด็กนั้นตั้งมาหมื่นกว่าเนาะ
อืมวันนี้ได้เงินติบหมื่นกว่าบาท
ทหารเก่า
เราไม่ได้ไหนไหนมีคนฝากมาให้พี่เปล่า
มีมีประมาณเจ็ดเจ็ดสิบบาท
ของพี่บอยประมาณ
เอา
ของพี่บอยประมาณ สองพันกว่าบาทครับ
โอ้ย
เออ
พี่ก๊อฟ
ลงรถไปเลยบอก
ผม
ไม่ใช่หรอกลงรถไปเลยพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟลงรถไปเลย
เจะเป็นคูณ
จอดเลยลงรถไปเลย
ผมเป็นคน หอบ
จะเป็นคูณสิบคูณอีเนาะ
ผมเป็นคนหอบเอาไหม
เออ
เนี่ยคุณ
ให้พี่ก๊อฟลงรถไปเลย
เนี่ย
คือบ่หมายไว้เนี่ยว่าไว้
เนี่ย สามต่อหนึ่งอ่ะเอาสิ
มือมือหนาผมจะเอาเมจิกไปขีดไว้น้ำอันไหนฝาไหน
เออแม่นเนี่ย
เนี่ย
ต้องขี่แต่มันทันด้วย
พี่ก๊อฟอ่ะ
ขีดไว้ขีดไว้ขีดไว้
เนี่ยลงหน้าวัดเลยไป
อีตองมึงจอดข้างทางนี้หน่อย
หน้าวัดไปเลย
ให้พี่พี่ก๊อฟลงหน่อยปกติก็พูดไม่เข้าหูอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ยังมาพูดแบบนี้อีก
รถสายชัยภูมิมาเลยมันได้เบิดจอดลง เรา
เออเออเจ้าแม่อีตองเหลือมึงแล้วตอนนี้เอ้า
รถสายชัยภูมิชัยภูมิยังเลย
ตองตะกี้ตัวก็ไปมักสาวอยู่ใจเกินร้อยอยู่เด้
เออ
เออ อีตองเหลือมึงคนเดียวแล้วตอนนี้มึงพูดมาดู
อืม โตเคยไปหลังเวทีพ่ออยู่เด้
อย่างประมาณก็
เอาสิ
ไปเล่นซื้อ
เออ
ไปหลินได้ไปนอนเฝ้าเขาเหรอ
ตอบแทนเขา จวง อะไรว่าเป็นตะบอกก็อย่าบอก สิไปต่อพอได้
เป็น มึงง่วงนอนดิคือไปนอนที่ห้อง
ง่วงเหรอติวคือไปนอนอยู่หมดเลย
กลับไปนอนห้องที่ใกล้ๆ
ตองไม่ขอออกความคิดเห็น
ก็มือน่ะนะ มือมันพาไปมือแล้วมันบอกว่ามันไปลักนอนแต่ว่า ผู้ใดไปเห็นมันไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้
เอออีจวงกีฬามันก็ไปแอบเขามันก็เป็นคนเมาเองอะ
ใส่อีกอันนี้ก็ได้นะมันมาติดกับคนเล่น
เนี่ยเนี่ย
นี่ก็ได้
มือที่ไป
ค่อยสิไปซื้อไปรีใต้ต้นไม้เดี๋ยวนี้
มือที่ไปใจเกินร้อยครั้งแรกแหมถึงไม่ที่ใจเกินร้อยเที่ยแรก
บอกเป็นอันนอน มือวันเกิดที่บอย
พากันหมู่ข่อยบ่ได้ยินดอก
เจ้าปลาแดกไปให้
สิพิมพ์จีจี
เรียกไปแพ็คหนึ่งปลาแดกเสียบอีหลี พูด
ไม่กล้าพิมพ์อะไรเลยจี
ออกเนี่ย
เอาพิมพ์เลยครับไม่เป็นไรพิมพ์เลยใครอยากพิมพ์อะไรพิมพ์มาเลยครับ
อืม เอามาโอ้ยพิมพ์ก่อน
น้ำเนี่ย
พิมพ์เลยครับ
ตอนนี้ก็ได้
ติดตามให้หน่อยกดกดแชร์ให้หรือยัง แชร์
ไม่ชอบเล่นแชร์
ไม่เปลี่ยน
เอา
นี่จะตามดอก
สิเขาวังสะพุงแล้วครับผม ปกติถ้าเพิ่นมางานเดียวเนี่ยรถคันนี้ก็จะไม่ค่อยจอดแวะที่ไหนนะฮะ บ่ค่อยกินข้าวระหว่างทางครับ
ไม่ว่าเจ้าเป็นคนมาปฏิรูป
เออปฏิวัติเออ
หมู่เจ้าเป็นคนมาปฏิวัติวงจรชีวิตหมู่ข่อย
โอ้ปฏิวัติ โอ้อีตองอีตองว่าเราปฏิวัติมานะ
บอกเรื่องหมู่บ้านเรื่องนี้
ฮะ
มันเป็นแต่ยากเลยเรามาปฏิวัติโลกนะ
ปฏิวัติอีหลี ถ้ำผาบิ้ง
หมู่บ้านถามหมู่แล้วก่อนลงรถว่าคือหิวข้าวกันบ่ว่า
วัด
ผาอะไรนะเมื่อกี้นี่
ผาบิ้ง
วัดถ้ำผาบิ่ง
ผาบิ้ง
ผาบิ้งคือผาปิ้ง
ที่อ่านว่าถ้ำผาบึ้งอ่ะ
เหรอ
ที่ได้อ่านถือเมื่อกี้นี่
ผาบึ้ง
มันจะไปเอา
หนู
กะบึ้งมีอยู่ที่บิ่งเป็นตัวจังได บึ้งไหมรู้จักบึ้งบ่
บ่
บิ้ง
บึ้งใหญ่ บึ้งใหญ่เป็นแต่ยาก
บึ้งใหญ่รู้จักบ่
บ่รู้จักเนาะ
บึ้ง
ปื้อ
โต
มันคือตัวอย่างบึ้ง
เออปื้ออยู่บึ้งใหญ่
โตคือเจ้านี่ล่ะ
บ่เคยเห็นดู
บึ้งมันโตคือแมงมุมมันโตคือแมงมุม
หน้าพึ่งบึ้ง ได้ยินบ่เคยได้ยินบ่คำว่าหน้าพึ่งบึ้งคือบึ้งตื่นเสียม
มันก็จะเตือนก็จะหยุดด้วยนะ
หน้าบึ้ง
เอามัน
คือโบลีแท้
หยุดมันสิออก ตามันก็สิ
ได้ยินบ่
เอาอีแค่ตัวบึ้งอะไรเวลามันตื่นจะก็ หยุดออกสิ
เฮ็ดเฮ็ดจังไดก่อน
หยุด เอาเสียงไปกลนเนาะมันก็จะตื่นหยุดมา แต่มันเรียน
หน้าพึ่งบึ้งคือบึ้งตื่นเสียมแหมได้เคยได้ยินบ่
เอาไป
เออนั่นล่ะ
ซี เอฟ แว่นตาค่ะ
มันไปเห็นเสียมมันย้านมันก็ตื่น นั่นล่ะ
บึ้งให้เป็นตัวขึ้นแมงมุมด่างยังไงตายยังไง
จังไดจังไปเห็นมันหน้าบึ้งตื่นเสียมเนาะคนคือได้เอาไปเอามาเว้าแหมได้ยินดูตลกเว้าดูดูเด้ หน้าพึ่งบึ้งคือบึ้งตื่นเสียมจังไดจังสิไปซ้อมว่ายามมันตื่นเสียมมันเฮ็ดจั่งใด
ตามันใหญ่เนาะ
แต่แต่บึ้งบึ้งนี่ก็จักเป็นหนังได้อยู่ดิ
บ่หน้าคือหวกเซาห่มแหมจน <laughs> หวกเซาห่มแหมมันเป็นหนังใดหวกเซาห่ม
นาเฮ็ดผึ่งวึ่งอยู่บัดนี้
ว่ามันอึ้งเป็นคุนี่นะนึงนะ
เออ คนนี่ก็ก็สิหาแนวถ่วงกันไปทั่วเนาะ มาห่วงหน้าห่วงหลังคือหมาขี้เหี้ยแต่พันว่า
เคยเห็นอยังนี่หมาง่อยมาเงี้ย
เรียงเรื่องเลย
คือจวงมาตอนนี้
เฮ้ยจะมาไปเห็นประดึกอันประดึกมันตัดตามตามเคียงเนาะ
โอ้โอ้ กูด
หมอนกเจ้า
อันนี้ในเมืองเหรอ
ออน
อ๋อ อันนี้เอาเป็นญี่ปุ่นมาหนึ่งไงที่เขาส่งให้อะ
วันนี้ออน
มันมีออนเซ็นด้วย
ออนเซ็นเต็มแล้วนี่มันมีแต่แบบนี้นี่
มันกำลังขึ้นมาเล็กน้อย
เอาเหรอไม่อันที่เขาส่งให้วันนั้นน่ะ
นั่นแหละค่ะมันเต็ม
นั่น
นะณวันนี้คือมัน
โอ้เอามาโอ้
มันเต็มสองคืนเลยก็คือสิบห้าสิบหก
แมน โอ้
น่ะเห็นบอก
มันเต็มตั้งแต่วันนู้นแล้ว
โอเค
ใช่ค่ะ
สามสามสอง สามสองเก้า สามสองสอง สามสองเก้าเอ๊ะ
คิดดีไม่ได้